มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้อยากบอกเลยว่าไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ
จังหวัดพิจิตรรณรงค์ความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
รณรงค์มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะยังไงก็ รบกวนพี่น้องประชาชนว่าเราเข้มงวดจริงจังเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเพราะเราขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านเข้มงวดจริงจังนะคะเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเพื่อที่จะได้เพิ่มความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง หมวกนิรภัยเรื่องเข็มขัดนิรภัยเรื่องการจำกัดความเร็วแล้วก็ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในขณะขับขี่รถยนต์นะคะในส่วนที่2ที่เจ้าหน้าที่ของทางราชการออกมาช่วยตรงนี้ก็คือ คนที่บังคับใช้กฎหมายก็บังคับใช้กฎหมายไปอย่างเข้มข้นส่วนคนที่จะไปคอยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีรถเสียหรือกรณีมีการเจ็บป่วยอุบัติเหตุก็จะมีส่วนที่เข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนในการเดินทางให้เดินทางกลับบ้านได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขค่ะในส่วนของการเล่นน้ำตามประเพณีเนี่ยแต่ละท้องถิ่นเขาก็จัดกันอยู่แล้วแล้วเราก็ได้เพิ่มกำลังมีการประชุมกันล่วงหน้า จุดที่มีการเล่นน้ำกันเยอะๆที่เราใช้ประสบการณ์จากปีที่แล้วนะคะทางตำรวจเองก็ได้วางแผนเพื่อที่จะกำหนดมาตรการแล้วก็ดูแลเพื่อความปลอดภัยอย่างมากขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้มีการสูญเสีย จากการที่เรามาหาความสุขกันในการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้ค่ะ2จุดที่ หลักๆที่เรา เฝ้าดูเฝ้าระวังนะคะก็มีที่อำเภอทับคล้อกับที่ คลองคะเชนนะคะซึ่งทราบว่าทุกปีก็เป็นที่รวมของน้องๆที่จะมาเล่นน้ำกันแต่ทั้งนี้ก็ได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารแล้วอปพลรวมทั้งอสเข้าไปอยู่ในทั้งสองพื้นที่ค่ะรวมทั้งถ้าเกิดจะต้องมีการเล่นน้ำกันในจุดใหญ่ๆอีกเช่นบึงสีไฟหรืออะไรเราก็เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ที่จะเคลื่อนย้ายเข้าไปช่วยดูแลอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนค่ะตอนนี้เขากำหนดของคลองคะเชนรู้สึกจะเลิก4 ทุ่มนะคะเลิก4 ทุ่มที่ทับค้อก็น่าจะเช่นเดียวกันค่ะ
ธนกิจมัชชิมา The People Show รายงานจากจังหวัดพิจิตรครับ